นี่อากาศร้อนก็ต้องเล่นน้ำใช่ไหมครับ ไอพี่เอิงเอยอยู่ไหนอะพี่ดินเรียกพี่เอิงเอยมาหน่อยเร็ว
พี่อยู่นู่นครับ
เออพี่เอิงเอยอยู่นู่นเหรอครับ
ลูกรอน้ำ
พี่เราน้ำเหรอคะลูกนี่วันนี้เราจะเล่นน้ำกันนะอุบล
ร้อนมากน้ำแห้งเลย
ร้อนมาก ร้อนสุดๆต้องใช้คำว่าร้อนสุดๆตามแล้ว
ตามมา
เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันนะคะ แปะหน้านะครับ แปะหน้าหน่อยครับโอ้ยสงกรานต์ด้วยอ่ะขอแปะหน้าหน่อยครับสงกรานต์
ล้างเท้าก่อนเข้าไปนะคะลูก
ร้อนไม่เป็นไร นี่
นั่งได้อยู่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลายสีเลยอ่ะ น้องเอทำอะไรครับ
จับน้ำครับ
จับน้ำเหรอครับ
พี่ก็จับน้อง
ไหนพี่ก็จับด้วยเหรอครับ
มีเป็ดไหนพี่เอ๋ยลูกเป็ดหายไปไหนแล้ว
อันนี้นี่เป็นแม่เป็ดเหรอครับ
อ่านั่งลง
เอาอีกตัวหนึงมาให้หนูหน่อย
นี่ค่ะ
ครับสี่ตัวแล้ว
อ๋อสี่ตัวแล้วเหรอครับสามตัวหรือเปล่า
กินข้าว
จับบ้านเหรอครับโอ้
นั่งลงพี่เอ๋ยจอย หาอย่าโยนออกมาเนี่ย
นี่มีลูกบอลด้วยเต็มเลย ลูกบอลใหญ่ใช่ไหมคะ
บอลยักษ์
เป็นประกาศนางลง เป็นประกาศนางลง เออ
จะยืนยาวเลยเหรอลูก จะเดินยาวๆเลยเหรอครับ ยืนยาวเลยเหรอลูก
เออนั่นละ
เฮ้ยนั่งแล้วนั่งแล้ว
หันไปหาตาหน่อยเลยตาถ่ายรูป
ไม่ก่อนอย่าพึ่งนะ
ไม่ไม่พอแล้วค่ะ เกงหลุดตูด ค่ะไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรยังไม่หายแต่ว่าก็ยังไม่นี่เท่าไหร่ ไปไขมาหัน
อ้องนะเดี๋ยวมาเปียก
มันจะไปจับกระดิ่งกันเนี่ย
เอาลงเอาไว้ของพ่อกันน้ำใช่ไหม
พ่อถ่ายรีวิวนะ
พ่อเดี๋ยวมันไอ้นี่โฟมมันไม่กัน
ค่ะ พ่อวางไว้ก่อนนะ
เอ้ยนอนดูสิน่ะโอ๊ยมันหามันเนี่ย ใช่ปะ
เอาลงไปลอน
สวัสดีค่ะกันลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีครับไอรินสวัสดีครับนะ ครับ <laughs> นี่นี่ สนุกไหมครับ สนุกไหมคะ
เดินแน่
มาพ้นแล้วพอแล้ว ไม่หมายถึงน้องยายบอกให้น้องขึ้น มึงเนี่ย มึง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  นั่นนั่น โอ๊ย มาเนี่ย แม่เมื่อยเดี๋ยวเว้ยย้อนทิมให้หนัง โอ้ยแม่มีโอ้ยมี
พี่เอิงไหนพี่เอิงลองทำทำลูกบอลลูกบอลที่มันพุ่งๆมาจากน้ำสิ
อ๋อทำแบบที่แม่เอามุดน้ำมาลูกเอามุดน้ำแล้วให้มันกระเด็น ไปหนึ่งสองสาม ทำไม่โดน
เอ้ ย
ไม่ขอโทษครับ ขอโทษครับก่อน ขอโทษเลยนะขอโทษครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวพี่ไม่เล่นด้วยนะนี่ไม่เป็นไรลูกน้องขอโทษแล้วค่ะ
ขาเห็นไหมเนาะ
อืม
หลังแกงแกงแกงให้ท่านเรียกกันนะเยอะค่ะบ๊ายบาย